น้องๆวันนี้มารีวิวรถ เจอเจ้าของรถครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้รีวิวร้อยสิบครับ อ่ารถของอู่ช่างทิว มาเริ่มจากชุดบนครับ มีอะไรบ้าง
มี Kevlar
เก็บลาครับ
บนแล้วก็คอนโซลครับ
นี่ครับ อ่าไล่ทีอย่างครับ ชุดบนก่อน
แล้วก็
ชุดบนก่อน
ชุดบนมีปั๊มลอยเป็นของ วี อาร์ แล้วก็
อืม
มือเบรกทั่วไปครับ
อืม
ประกับโดมิโนอันเก่า
อืม
นะครับ
แล้วก็อะไรครับ
แล้วก็ชุด Kevlar ครับ มีบังโคลนหน้า แล้วก็ชิวบนกับเรือนไมล์
อันนี้ก็เอื้อนอะไรครับเนี่ยนี่
โปรเจคเตอร์ครับผม
โอ้เจาะทำเอาหรือว่าซื้อมา
ทำเองครับ
ยกโคมครับ โอ้มาครับไล่ชุดล่างครับ ชุดล่างครับ คุณทิว
ชุดล่างก็มีจานเจาะรูปตีนปั๊มแบมโบสายของนี่ครับ
อืมสวิตช์ครับ
อ่า ครับ แล้วก็เรือน ซีบี
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิรอก่อนสิ
อ่าล้อของฟาคอนครับดุ้งหมดแล้ว
รอไปของรอก่อนครับ ดุมหมดแล้ว ดุมย่อไหมดุมย่อไหม
ดุมย่อด้วยครับ แล้วก็กระบอกโช้คเดิม
อ่า โอเค
ขาพ่นสี
เยเควัยรุ่นงบน้อย
<laughs> เบาะก็เป็นของกิจครับผม แล้วก็โช้คเป็นของอ่ายี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้ออะไรครับ คุณทิว
อ่า
ปืนมาจากไหนครับ
สีนี่ครับตามชื่อเลย
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
ราคาครับราคา
ราคาพันสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงก็สองห้าเก้าครับ
สองห้าเก้า
ใส่ตัวโหลดข้างบนอีก
อ่าหมดหรือยังครับ อะไรแต่งอ๋อนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ยังครับ กันสะบัดครับของโอลิน
โอลิน
ครับ แล้วก็คันเกียร์ด้วยครับ ด้านนี้
เกียร์
เป็นรูปเท้าแล้วก็ขาตั้งครับ ตัดเชื่อมงบประหยัดครับวัยรุ่นประหยัด แล้วก็อาร์มมีเนียมนะครับ ดุมย่อหน้าหลังเลยครับ แล้วก็กรอบทะเบียนครับผม
นี่ครับนี่ครับ อุ้ยเปลี่ยนนี่เอามาครับ สเต็ปเครื่องครับ ช่างทิว
สเต็ปเครื่องห้าสิบสองชักหนึ่งจุดห้า
เอ้ยใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ท่ออะไรครับนี่ท่ออะไรครับ
ท่อหนูของน้าหนูครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
พันสองครับซื้อมือสอง
โอ้
แล้วก็ฝาคลัตช์มือครับ
โอ้ นะครับ เราจะสตาร์ทฟังเสียงกันสักนิดนึงครับ
ตั้งเลยเหรอครับ
เออไม่ต้องเบิ้ลก็ได้ครับ มันดังเลยสตาร์ทฟังเสียงก็บอกครับ
ใต้เบาะคงไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ต้องดูครับ ไม่ต้องดู โอ้โหปั๊มติ๊กดังมาก
ดีเลยแต่
โอ้เดินหอบครับ เดินหอบ โอเคครับ โอเคครับ ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแล้วครับ ขอบคุณครับ